มีแค่ไหนก็ต้องใส่ให้หมดครับจังหวะนี้แล้วโดน stun มาครับผมโอ้โห
เอ้โดน โดนเข้าไปโอ้โหรับแรง
พระเจ้าก็พระเจ้าเลยครับผมโดนไปขนาดนี้ก็เกือบไปหวันเหมือนกันครับ
รับแรง เขาบอกว่าเจจิคงนี้ครับโอ้โหมากันสี่คนโอ้โหทำปลาไหลผัดเผ็ด
ลิงด้วยนะวูคองด้วยที่เป็น damage ที่ค่อนข้างเลยแล้วจังหวะนี้ใครจะได้ไปแล้วเป็นเรียวเลออนที่ได้ไปแล้วจังหวะนี้โดนยกไปหนึ่งทีแล้วไวโอเลตยืนยิงอยู่ฟรีๆแบบนี้ไม่ดีเช่นกันโอ้โหแล้วตรงนี้ครับเสียไปหนึ่งเสียไปสองเสียไปสามครับเหลือยังไงแล้วฟิงเกอร์มาจังหวะนี้แล้วย่องมายิงไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับเสียไปสี่สำหรับ
อันนี้ครับเอฟ ได้ ที่เล่น
play นี้ครับแล้วว่ามีหน้ากับอาเวลเลตเนี่ยเขาจะเดินคู่กันตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มีเวเดอร์วูแมนเนี่ยที่จะเข้ามาเสริมทัพตลอดนะครับทำให้เวลเลตเนี่ยเวลา fight เนี่ยก็คือยิงฟรีๆด้านหลังเลยนะครับนี่เราเข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยน่าจะไม่มีปัญหา
โอ้ บูคองเข้าไปอย่างนั้นก็คือต้องกลับบ้านไปเลยครับโอ้โหบอกว่าข้าจะแบบแค่มาแวะมาดูพระถังซัมจั๋งซะหน่อย
อือ หือ ไม่ได้นะครับผมโดนจัดการไปนะครับผมแล้วมาเวทป่ากันต่อเลยครับสำหรับทีมโค้ชแล้วจังหวะนี้อืออะไรนะต้องรีบหนีไปเลยครับอืม
โอ้โห เกิร์ลออฟเดทแล้วครับตอนนี้
ได้ครับผมแต่ป่าตรงนี้ครับผมโอ้โหเป็นวูคองครับที่ตายไปก่อนแล้วจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับผมเกือบตายไปเหมือนกันครับสำหรับไฮยาเตะครับโอ้โห
นี้ครับ
damage ที่ถาโถมเข้ามาคือห้าต่อสองเลยนะครับเมื่อกี้สำหรับ play ที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้
จะลองรอดูว่า จะทำยังไงต่อนะครับคือตอนนี้ทางด้านของ
ใช่ครับผม แล้วปล่อยมาแล้วครับผม Dark Slayer Shadow ครับผมปล่อยมาหน้าบ้านหน้าป้อมเลยทีเดียวแล้วไวโอเลตก็ยืนยิงอยู่ฟรีๆตรงนี้แล้วโอ้ยโตโร่ Iron Body เปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วสับไปหนึ่งทีแต่ยังไงโอ้โหตรงนี้คิวเลนเหลือแค่นิดเดียวครับไม่ตายครับแต่โตโร่ตรงนี้รับ damage อยู่โอ้โตโร่ไม่ตายครับพ่อแม่พี่น้องนี่ฮะ
ยิงครับ ยิง
สรุปเข้ามา fight นี้โอ้โหเสียไปสามครับโอ้โห ulti ของ Wonder Woman ก็เปิดได้สวยมากครับเพราะว่า damage ตัวเองยังไม่พอครับผมเอาแล้วตอนนี้ครับผมวูคองโอ้พยายามที่จะหนีมาแต่จังหวะนี้ครับผมทางด้านทีมโค้ชจะจบเลยหรือเปล่าแล้วลิงเข้ามาทุบจังหวะนี้แล้วพยายามที่จะตีแต่ไปเคลียร์
นี่ จะจบเลยว่าครับ น่าจะ
creep ก่อนครับผมแล้วคิวก่อนครับเพิ่งจะ warp กลับมาบ้านทันหรือเปล่าแล้วเปิด
นะ
ulti เข้ามาจังหวะนี้แล้วสาวเป็นหนึ่งทีสองทีแต่แต่เลือดลดกลับมาจังหวะนี้แล้วฟังตัวเองก็เกิดขึ้นมา
สวน
ต้องถอยเรือครับทางด้านกดแต่กด Mark of Frost ไว้ได้ทันครับยังไม่มีใครตายครับตอนนี้พี่นัทโอ้โหเกือบที่จะจบได้เหมือนกันนะ ชีวิตเข้าไปนะครับผมเพราะว่าเพื่อนเนี่ยจะเกิดแล้วเมื่อกี้
ดีครับโอ้โห โอ้โห
พลังแห่ง critical ครับผมไม่สู้คิวเลนนะเนื่องจากทั้งเลเวลด้วยแล้วก็การเงินแล้วออกของด้วยนะครับอืม
เงินต้องถาโถมแล้วตอนนี้มันเป็นได้เปรียบไปแล้วครับ คือ item ก็ห้าชิ้นเราเซฟนะสี่ชิ้นสี่ชิ้นอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับสี่ชิ้นอ่ะ โอ้แล้วนี่จังหวะนี้โตโร่ครับผมโอ้โหรับ damage โอ้โหนี่ฮะ
โอ้ยสวย
โอ้โห ต้องชมนะเพราะว่าเขาเลือกตัวละครมาแบบการ combo skill fight อ่ะคือเขา ผมบอกเลยว่าได้เปรียบมากทั้ง ulti ของ Wonder Woman ulti ของอ่า
โอ้
อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับผมเลือกที่จะจบเลยหรือเปล่าแล้วตายไปเป็นเอเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับทีมโกดครับเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมแรกฮะ
ความ โอ้